และท่ามกลางนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐจนกระทบไปทั่วโลกแบบนี้ก็มีกระแสข่าวว่าผู้นำจีนเตรียมเดินทางไปสร้างความสัมพันธ์ในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยการเดินสายเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรกของปีนี้นะครับท่ามกลางความพยายามในการสร้างความน่าเชื่อถือบนเวทีการเมืองโลกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคก็เริ่มขาดความเชื่อมั่นในบทบาทของสหรัฐต่อการสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรเก่าแก่ในภูมิภาคด้วยครับ รายงานพิเศษของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post ระบุว่าสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนเตรียมเดินทางเยือนเวียดนามมาเลเซียและกัมพูชาการเดินทางเยือน3ชาติอาเซียนจะเปิดฉากขึ้นในช่วงกลางเดือนนี้ครับผู้นำจีนจะใช้เวลาในการเดินทางเยือนมาเลเซียนานประมาณ3วัน หลังจากผู้นำของทั้งสองประเทศเคยพบหารือกันที่กรุงปักกิ่งเมื่อปีที่แล้วท่ามกลางการจับตามองวาระการหารือของผู้นำทั้งสองประเทศด้วย
近几年，国际经济环境变化比较大，
South China Morning Post มองว่าแต่ละปีสีเลือกไปไม่กี่ประเทศก็สะท้อนให้เห็นถึงการจัดลำดับความสำคัญของนโยบายระดับชาติ
我 们出台稳外资系列政策，持续打造投资中国品牌，
และระยะหลังผู้นำจีนมักจะเยือนประเทศพันธมิตรหรือประเทศในกลุ่ม Global South เป็นหลักตอกย้ำถึงความพยายามของจีนในการกระชับความสัมพันธ์ให้มากขึ้น
各地都加强了对外资企业的服务保障，这方 面的工作会越做越好。
การเดินทางเยือนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งล่าสุดของสีเกิดขึ้นเมื่อปี 2023 เมื่อผู้นำจีนเดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคมนะครับ ผู้นำจีนเคยเข้าร่วมการประชุม G20 ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียและเข้าร่วมการประชุมเอเปกที่กรุงเทพมหานครของไทยในปี 2022 สำหรับเวียดนามขึ้นแท่นประเทศคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนในอาเซียนมีสัดส่วนถึงร้อยละ 26.5 ของมูลค่าการค้ารวมของอาเซียนเมื่อปีที่แล้วครับ และสมัชชาแห่งชาติเวียดนามก็เพิ่งอนุมัติแผนสร้างทางรถไฟ 8,000 ล้านดอลลาร์จากไฮฟองไปเหล่าไก่ บริเวณพรมแดนมณฑลยูนนานของจีนด้วยนะครับขณะที่มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนปีนี้ก็มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับจีนเนื่องจากรัฐบาลมาเลเซียส่งเสริมการลงทุนจากจีนมาโดยตลอดครับทั้งสองประเทศมีมูลค่าการค้าระหว่างกันสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่แล้วขณะที่อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็เดินทางเยือนจีนถึง3ครั้งด้วยกัน
中越友好的根基在
แม้ว่ามาเลเซียและเวียดนามยังมีประเด็นพิพาทกับจีนเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้แต่ความสัมพันธ์ของจีนกับสองชาติอาเซียนก็ยังคงดำเนินต่อไปได้นะครับสำหรับกัมพูชาถือเป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของจีนมาอย่างยาวนานเลยครับสะท้อนให้เห็นจากบทบาทของจีนผ่านโครงการ1แถบ1เส้นทาง
未来在青年。
จีนยังมีบทบาทในการให้เงินทุนสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขยายฐานทัพเรือเรียมการขุดคลองฟูนันเตโชในกัมพูชา ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากัมพูชาก็มีท่าทีเอียงไปหาสหรัฐมากขึ้น สะท้อนจากการร้องขอให้สหรัฐรื้อฟื้นการซ้อมรบร่วมประจำปีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือการให้เรือ USS Savannah เทียบท่าเป็นครั้งแรกที่สีหนุวิลในรอบ 8 ปี จนสร้างความไม่พอใจให้จีนต่อการกระทำดังกล่าวเป็นอย่างมากนะครับ ดิลันโลจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีหนานหยางของสิงคโปร์ระบุว่าเวียดนาม มาเลเซีย และกัมพูชาเป็นจุดหมายที่เหมาะสมอย่างมาก เนื่องจากทั้ง 3 ประเทศมีความสำคัญในบริบทความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ
澳门居民
และสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสมาชิกอาเซียนในภาพรวมด้วย
享有历史上任何时候都更为广泛的
แผนการเดินทางเยือนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทูตเชิงรุกของจีน
权利和自由。
ท่ามกลางการแข่งขันอย่างเปิดเผยมากขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีน
一国两制，政治社会基础更加坚。